สวัสดีครับ วันนี้จะมาปลูกหอมนะครับผม นี่ครับ หอมที่ว่าเราตัดไปกินแล้วนะครับ ดู ตัดไปกินได้ สามสี่ วัน โอ้ งอกใหม่มาอย่างสูงเลย เดี๋ยวผมจะแยกมาปลูกในถังใหญ่นะครับ เป็นกระถางถังที่ใช้ปลูกผักหวานนะครับผม มันมีพื้นที่ว่างอยู่ อันนี้ตัดออกไปก่อนนะครับ จะขยายนะครับ ดู จากหอมแดงหนึ่งหัว นี่ ออกมาอย่างเยอะเลย เดี๋ยวตัดรากออกก่อน โอ้ย นี่ครับ ก็จะมาแยกออกปลูกครับ มันจะได้กี่หัวเนี่ย โอ้ย ประมาณนี้นะ ได้อยู่สามต้น สี่ต้น นี่ กว่าผักหวานจะโตนะครับ พื้นที่ว่างปลูกไปเลย นี่เรียบร้อยครับ ก็พอจะได้กินอยู่ เนี่ยปลูกกินเองครับ ไม่ต้องอะไรมากมาย แต่ว่าที่ได้คือความปลอดภัยนะครับ ปลอดสารพิษ ปลอดสารเคมี สำหรับหอมหัวแดงเอามาทำเป็นหอมแบ่งเป็นต้นหอม สวยงามครับ เดี๋ยวมาติดตามชม ความคืบหน้าต่อไปนะครับผม มีความสุขกับการใช้ชีวิตครับ สวัสดีครับ